der er power, den er lidt stærk, og så er der kylling i cashewnødder, der er forskellige brændsager i. Da -da! นเมาสําหรับวันเกิดลูกค้าครบรอบ60ปีนะคะลูกค้ารีเควสมาผัดไทยกุ้งฉะนั้นดาวจะแช่เส้นผัดไทยกุ้งจากบ้านไปเลยนะคะทุกอย่างดาวจะเตรียมจากบ้านไปเลยค่ะทุกคนอันนี้คือดาวกําลังล้างถั่วงอกนะคะถั่วงอกดาวใช้น้ําส้มสายชูสักไม่เยอะนะคะ2-3หยดล้างก่อนนะคะถั่วงอกที่เดนมาร์กไม่ค่อยสวยเท่าที่ไทยนะคะทุกคนที่ไทยนี่สวยๆวบๆอร่อยมาก,อร,อ,มากอร่อยกว่าที่นี่เยอะดาวโบกเลย คิดถึงถั่วงอกที่เมืองไทยมากค่ะถั่วงอกเราจะล้างประมาณ2-3สาน้ำนะคะอันนี้ก็คือน้าต้มยำค่ะทุกคนต้มยำเราจะเอาน้ําพริกเผาแล้วก็น้ําพริกต้มยำไปผัด กับน้ำมันเล็กน้อยนะคะไปผัดไฟอ่อนให้หอมๆนะคะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปผัดด้วยนะคะจะเย็นๆนะคะอาหารไทยต้องค่อยๆทำและใจะเย็นๆคะ่ะอาหารที่อร่อยต้องใจเย็นๆนะคะยินด,ดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไทยสไตล์บายดาวค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปงานนอกนะคะทุกคนเป็นคลิปงานเหมานะคะซึ่งตรงที่เราจะไปเนี่ยไกลมากไกลจากบ้านมากขับรถไม่ถึง3นาทีนะทุกคนโอ้งานสบายแต่ว่าเขามีเวลาให้เราแค่2ชั่วโมงนะคะก็คือเขามาไวไปไวคะ่ะเราก็เลยจำเป็นจะต้องมีผู้ช่วยนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการทำงานกันนะคะว่าวันนี้เขาสั่งอะไรบ้างนะคะว่าวันนี้เขากินอะไรนะคะ เนาะ่หนูไหจะไม่ให้ตากทีละอันมันเ <c oughs> ได้เดด,ดแวแงะอาหมาพ่อใส่นี้นะเปิดไหมอยากเปิดอ่ะเปิดแล้ว Não pode, que até. ใส่เยอะไหมป้าสามกรรมือหนูแล้วน,นเนี่ยเค็มเราแคไว้เที่ยงร้เนียเนยแต่ลองให้ om det er et stærke raket der måtte ramme kom jeg kun ja må jeg ikke må så jeg ja ikke ikke det kan ikke det er det du sagde i at jeg skal slå mig jeg sådan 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 først. Nej, okay. Jeg Det

Das ist gut. Ja zo. Hij กงต้อขาไก่ค er er ืลิงผัดกับเผาจ็นาดิเสยเพราะะนั้นคอลิงอีแคชเช่เหลแล้วก็สเกลทัเงใด้อ๊ะเอรเ่าฮะ

Thank <laughs> you. भाई uh,

Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Các không Hahaha Værsgo Der går det Nu skal du tage den en Ja Så jeg ハハハハ。<laughs> <laughs> <laughs>

สรุปแล้วอาหารของวันนี้เหลือเยอะนะคะเพราะว่าดูจากจำนวนแขกที่มาไม่น่าถึง55คนค่ะเห็นโต๊ะว,ว่างเยอะเลยแต่ว่าลูกค้าจ่ายเต็มจำนวนนะคะก็คือดาวคิดหัวละ199โครนหรือประมาณพันกว่าบาทค่ะก็จะมีซุปสองอย่างนะคะต้มยำกุ้งต้มขาไก่ค่ะผัด ส่วนอาหารหลักจะเป็นผัดไทยกุ้งผัดกะเพราแล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะก็เสิร์ฟประมาณเที่ยงครึ่งนะคะถึงบ่ายสองครึ่งส่วนอาหารที่เหลือพวกเราก็หอให้ลูกค้าไปเลยค่ะวันนี้พวกเราทำงานกันแบบชิวๆมากเลยนะคะเวลาเราทำงานกับคนที่มีพลังงานอยากทำงานพลังงานล้นเหลือมีความกับปี้กระเป๋าแบบน้องเขาเนี้ยเราคิดว่ามันจะส่งผลให้เราอะทำงานไม่เหนื่อยนะคะ เพราะว่าพลังงานเราจะไม่ดอกเลยดาวกับน้องแนนเคยทำงานด้วยกันจากที่ครัวเดิมนะคะน้องเป็นคนเก่งค่ะภาษาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าน้องโตที่นี่คลิปนี้พวกเราขอส่งพลังงานดีๆไปให้ทุกคนก็แล้วกันนะคะขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะ